สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เล็กอีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ท่านที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพความงามการลดน้ำหนักนะคะ คลิปนี้พี่เล็กจะมาแชร์ การกินอาหารอย่างไรให้น้ำหนักเราลดในช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งวิธีการกินแบบนี้ไม่เฉพาะเจาะจงอยู่แค่ว่าคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะคะ ท่านที่ต้องการที่จะคงน้ำหนักไว้ให้คงที่ไม่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะคะ วิธีอิ่มทุกมื้อ ไม่หิวไม่อดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะทำอย่างไรนะคะ ค่ะนี่คือวิธีการกินอาหารของพี่เล็กนะคะ โดยในช่วงที่พี่เล็กลดน้ำหนักที่จะกินก็คือเนื้อปลาแล้วก็เนื้อไก่ที่ไม่ติดมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นปลาแซลมอน เพื่อนๆที่ไม่มีแซลมอนไม่ต้องใช้ปลาแซลมอนนะคะ ใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะ ใช้ปลานิลใช้ปลาช่อนปลา ปลานวลจันทร์ปลาที่เราหาได้ค่ะ ใช้เนื้อปลานะคะ แล้วก็จะเป็นอกไก่ จากนั้นก็จะมีผัก โดยผักจะต้องมี2สีคือสีแดงกับสีเขียวนะคะ เพื่อให้ความเป็นกรดด่างเนี่ยเขาสมดุลกันเวลากินเข้าไปนะคะ แล้วก็ข้าวเนี่ยพี่ไม่ได้กินทุกวันนะคะ อันนี้พี่เอามาให้ดู เพราะว่าที่คนไทยชอบกินข้าว อันนี้คือข้าวกล้องนะคะ นี่คือข้าวกล้องนะคะ ก็คือปกติถ้าพี่เล็กไม่กินข้าวพี่เล็กก็จะเอาข้าวนี่ออกไปนะคะ โดยจะแบ่งอย่างนี้ สมมุติว่า วันนี้พี่จะกินไก่นะคะ พี่ก็ใช้อกไก่วาง1ชิ้นประมาณ ตัวนี้ประมาณเกือบ2ขีดนะคะ แล้วก็ผักสีเขียวสีแดง ผักสีเขียวสีแดงไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นผักขมหรือมะเขือเทศ ให้เพื่อนๆกินได้ตามใจชอบนะคะ แต่ต้องให้มีเขียวกับแดงทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นคาร์โบตัวนี้ก็คือข้าว หรือว่าถ้าใครไม่กินข้าว กินมันม่วงก็ได้ กินมันหวานสีส้มก็ได้นะคะ แทน หรือถ้าไม่กินก็ตัดออกนะคะ ตัวเนี้ย50 กรัมนะคะ เป็นข้าวที่ยังไม่หุง 50 กรัม เมื่อเราเอาไปหุงแล้วมันก็จะประมาณขึ้นมาอีกประมาณเท่าหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ100 กรัม ข้าวกล้อง100 กรัมให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ396 แคลอรี่นะคะ ในคำอธิบายคลิปพี่เล็กใส่ลิงก์เว็บหนึ่งให้เราเข้าไปคำนวณดูว่า เราอ่ะจะต้องกินข้าวนะวันหนึ่งกี่แคลอรี่ เพราะว่าเขาจะคำนวณตามน้ำหนักตัวอายุแล้วก็ความถี่ในการออกกำลังกายของเรา ของพี่เล็กยกตัวอย่างพี่เล็กสูง 154 นะคะ หนัก 52 ออกกำลังกายประมาณ 3 ถึง 5 ครั้งต่อวันอายุ 40 พี่กินได้วันหนึ่งประมาณ 1,700 แคลอรี่นะคะ อย่างนี้เป็นต้นให้เพื่อนๆเข้าไปคำนวณนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ ตัวนี้เป็นนมถั่วเหลือง นมถั่วเหลือง ห้ามนมวัวนะคะ ไม่เอานมวัว นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์นะคะ โดยต้องไม่มีน้ำตาลนะคะ 1 แก้ว อันนี้คือในส่วนของอาหารนะคะ ทีนี้วิธีการทำเนื้อสัตว์ให้สุกเนี่ย ต้มก็ได้ นึ่งก็ได้ อันนี้ดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงการทอดใช่ไหม แต่ถ้าชอบทอดให้ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ ให้ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าว เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนได้ดีที่สุด และก็สามารถทอดซ้ำได้ประมาณ 2-3 ครั้ง คือจริงๆอ่ะทอดครั้งเดียวจะดีที่สุด แต่น้ำมันมะพร้าวกลายตัวน้อยที่สุดถ้าเทียบกับน้ำมันชนิดอื่นๆ แล้วก็ไม่เปลี่ยนเป็นน้ำมันทรานส์ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายก็คือไม่ก่อให้เกิดมะเร็งนั่นเองนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวในการทอด ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เอาไว้ใช้ตักกินนะคะ เอาไว้ตักกินไว้ผสมกับกาแฟนะคะ จะมีน้ำมันมะพร้าวที่เขาทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการทอด เขาจะเขียนว่า for cooking อะค่ะ ให้เราดูที่ฉลาก for cooking นะคะ เขาจะเขียนอย่างนั้นใช้ในการทอด อันนี้คือสัดส่วนของปริมาณตอนเช้านะคะ นี่คือตอนเช้านะ ตอนเช้าก็คือจะจัดเต็มมากเลย ก็คืออกไก่เนี่ยคือจำกัดนิดนึงว่า ตอนเช้า1มื้อ 2 ขีดเต็มที่นะคะ ถ้าเป็นเนื้อปลาก็2ขีด ถ้าใครอยากกินปลาก็เอาปลามาแทนนะคะ นม1แก้วนะคะ ข้าว 50 กรัม หรือว่าเมื่อหุงเสร็จแล้ว 100 กรัม ผักเขียวแดง ผักเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เยอะๆเลยก็ได้ เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือปริมาณตอนเช้า ทีนี้ตอนเที่ยง คือในช่วงลดน้ำหนักเนี่ยเราจะต้องเข้มงวด คือเราถึงกับต้องทำอาหารเช้าไปกินที่ทำงานเลยนะคะ ถ้าสามารถทำได้ อย่างเช่นเราตั้งเป้าว่า1เดือนเนี่ยฉันจะลดน้ำหนัก เราต้องทำข้าวกลางวันเนี่ยไปกินเองนะคะ ทีนี้พอมาถึงตอนกลางวัน เราจะลดเนื้อสัตว์ลงครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะลดเนื้อสัตว์ลงครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือเราก็จะหั่นใช่ไหม ชิ้นเนี้ยมัน2ขีด ตอนเที่ยงเราก็จะเหลือแค่ขีดเดียว ใช่ไหมคะ แล้วพอตอนเย็นก็ลดลงมาอีกเป็น1/3 1/3นะคะ งงไหม ตอนเช้าเต็มส่วน ตอนกลางวันหั่นออกครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะกินแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ตอนกลางวัน นี่ตอนเย็นเราก็หั่นครึ่งลงไปอีกก็จะเหลือเท่านี้นะคะ ก็จะกินแค่นี้ แต่ว่าสัดส่วนอย่างอื่น สัดส่วนผักเหมือนเดิมนะคะ สัดส่วนนมเหมือนเดิม ข้าวก็ลดลงมานะคะ ข้าวมื้อเที่ยงก็อยู่ที่ประมาณ 50 กรัม มื้อเย็นก็อยู่ที่ประมาณ 50 กรัม หรือว่าใครไม่ต้องการก็ตัดออก อันนี้คือที่พี่เล็กกินอยู่นะคะ ไม่งงนะ ถ้าใครงงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ มันทำให้พี่ไม่อด คือเราลดความอ้วนเราไม่อดอาหารนะคะ เรากินอิ่มทุกมื้อ แต่ว่าเราเลือกการกิน แล้วก็ในส่วนของเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวกาแฟดำใส่น้ำมันมะพร้าวบ้าง แอปเปิ้ลไซเดอร์บ้าง แล้วก็น้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง ผสมน้ำอุ่นใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยก่อนนอน อันนี้พี่เล็กมีคลิปไว้เดี๋ยวใส่ในคำอธิบายคลิปให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบปลาก็เปลี่ยนนะคะ ปลา1ชิ้นมันก็ประมาณ1ขีดแล้วก็2ชิ้นใช่ไหมคะ ตอนเช้าเราก็กิน2ชิ้น ตอนเที่ยงก็เหลือชิ้นเดียว แบบนี้ แล้วตอนเย็นก็เหลือครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ให้งงนะสูตรแค่นี้ลดลงมาค่อยๆลดเต็มส่วน เต็มส่วน ตอนเที่ยงครึ่งส่วน ตอนเย็นก็เหลืออีก ส่วนเล็กๆแค่นี้นะคะ วิธีการต้มผัดแกงทอดได้หมด แต่ว่าทอดต้องเป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ วันนี้พี่เล็กจะกินแซลมอนทอดเกลือนะคะ พี่เล็กไม่ใช้เครื่องปรุงอย่างอื่น ไม่ใช้ซีอิ๊วขาว ไม่ใช้น้ำปลา ไม่ใช้ซอสหอยนางรมนะคะ เพราะว่าส่วนเครื่องปรุงเหล่านั้นมัน มีแป้งมีน้ำตาลอยู่นะคะ พี่เล็กจะใช้แค่เกลือตัวนี้ค่ะ เกลือสีชมพูเกลือฮิมาลายานะคะ ดีมากเลยนะคะ ถ้าหาได้ก็แนะนำให้หามาติดครัวไว้นะคะ ถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้เกลือไอโอดีนนะคะ เพราะเขามีแร่ธาตุถึง 88 ตัวอยู่ในนี้นะคะ ก็โรยลงไป บนตัวชิ้นปลาแค่นี้เองค่ะ แล้วก็สลัดพี่ก็จะใส่เกลือด้วยแค่นี้ พี่จะไม่มีครีมสลัด เนี่ยค่ะ คือลองทำดูแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นน้ำมันที่พี่เล็กทอดปลาแซลมอนมาแล้ว1รอบนะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ สียังใสอยู่เลย นะคะ ในส่วนของอกไก่เนี่ยถ้าใครไม่อยากทอดชิ้นใหญ่ๆก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็หมักด้วยเกลือฮิมาลายาสีชมพูแค่นั้นนะคะ แล้วก็ใครชอบถ้ามีชอบผักพริกไทยก็โรยพริกไทยด้วย แล้วก็ลงทอดกรอบๆพี่เล็กก็ชอบแบบนี้นะคะ พี่ทอดชิ้นใหญ่มันจะกรอบข้างนอกแล้วก็นิ่มข้างใน ถ้าใครชอบแบบนั้นก็ชอบแบบนั้น หรือว่าใช้อบก็ได้ อย่างสไตล์ฝรั่งเขาก็จะอบกันส่วนมากนะคะ แต่เราคนไทยจะชอบอะไรที่มันกรอบๆเนาะ ก็ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ ก็ถ้าใครทอดปลาต้องก็เอาหนังลงไปก่อนนะคะ ประมาณ2นาที ไม่ต้องอะไรเขามากเลยปล่อยเขาทอดไป2นาทีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้พี่เล็กจะไม่กินข้าวนะ พี่เล็กก็เอาข้าวออก ถ้าใครอยากจะกินก็ได้นะ ถ้าไม่อยากกินก็ออกนะ ส่วนมากพี่จะกินข้าวน้อยมากนะคะ เมื่อกี้ระหว่างรอปลาสุกพี่เล็กแอบไปแกะสลัดมานิดนึง พอดีว่าแตงซูกินี่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหี่ยวซะก่อน ก็เลยเอามากินให้หมดนะคะ ใครจะทำแจ่วนะ คนไทยชอบมีจิ้มมีแจ่วนะคะ เป็นเครื่องเคียงได้ แต่ว่าอย่าจัดมาก อย่าเค็มมาก อย่าเผ็ดมากนะคะ ผงชูรสห้าม น้ำตาลห้ามนะ หรือว่าอุ้ยพี่ขอรสดีนิดหน่อยได้ไหมได้ แต่นิดนึงแค่ปลายช้อนนิดเดียวนิดเดียวนะคะ พอให้มีรสชาตินะคะ เพราะเข้าใจว่าเราคนไทยนะ พี่เล็กก็ไม่ใช่แบบว่าสายคลีน 100% นะ เป็นคลีนกลางๆ ก็ต้องการรสชาติเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารนะคะที่กินนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะแซลมอนทอดเกลือของพี่เล็กนะคะ ของโปรดเลย นี่ เดี๋ยวพี่เล็กจะไปกินต่อให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็จะนั่งทำงาน นั่งทำ YouTube ต่อ แล้วก็จะออกกำลังกาย เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด วันไหนหยุดก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ให้มากสุดเท่าที่เวลาจะมีนะคะ ก็ท่านใดที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารก็คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวพี่เล็กมาตอบนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ